เฮ้ยคนดัง
สวัสดีครับ
ทำไมดังจังครับพี่
ลุงเปิดเสียงลำโพงดังครับเลยดัง
พี่ติดตามกับผมหน่อยได้ไหมครับ
โอเคครับได้ครับได้ครับ
ผมเป็นแบบ เป็นรูป Free Fire อ่ะ ลุงครับจะได้ ตอนที่ลุงเล่น มีคนดังแบบแล้ว ลุงลุงลง TikTok หน่อยนะ ลุงผมอยากลงแอป TikTok อ่ะลุงลง TikTok โอ้ โอ้ยิงหัวด้วยลุงลุงนี่ที่ผมมีตัว มันไปหาลุงแล้ว ผมเลยครับลุง
Double kill.
ตึงตึงเกิน เนี่ยผมอัดคลิปเดี๋ยวผมจะลงแอป TikTok ถ้าผมเจอคนดัง ลุงถ้าผมเอารหัสไก่ไปเล่นลุงนี่ลุงจะรับเพื่อนไหมครับ ลุงมีตัวมีตัวนี่มีตัว เมื่อกี้ผมเห็นมันยิงอยู่ ไป ที่ผมครับที่ผม ให้คนดังไปหน่อย ต้องกดไลค์กดไม่ได้ คนดัง พี่น่ะชุดอยู่ที่นู่นเลยอ่ะผมผมไม่ได้เก็บมา เฮ้ย เขาเป็นสายในอย่างตึงเลย อันนี้ลุงชื่ออะไรครับ อ้าว อ้าวยา ลุงระวังนะครับ สองร้อยองศาทิศไป ช่วยแล้ว มาแล้วลูกแก โกโกโกวาที่ โอ้ยลุง คนบ้านอ่ะ ร้อย องศา ตึงกันทั้ง เหลือเราคนเดียวเอง
Quadra kill.
โอ้ลุงโป๊มาก ผมจะแจ้งแบนเลย ลุงโป๊ ได้นะครับ จะไม่มีอะไรพูดเลย อีกเลย อ้าวพี่เก็บของ พี่ครับขอลูกกระสุนซองนะครับ พี่ มัน ไม่ปกติผมเปิดพัดลมแล้ว แล้ว โทรศัพท์เริ่ม โอ้ยเน็ตอะไรวะ บอกไว้เลย พวก เติม เฮ้ยของเขาได้ พวกเขาเติม ลุงผมผมเกมนี้ผม พ่อแม่ผม
Dominating.
ลุงผมปิดไม้นะ
Unstoppable. Rampage.
ลุงจบเกมนี้ไปกดติดตามหน่อยได้ไหมครับ
Killing spree.
เฮ้ย
The Yagami's name will live onward.